สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาบอกในส่วนของโปเกมอนเทพนะครับตัวไหนนะครับที่เราไม่จำเป็นต้องสุ่มกาชานะเปลืองเพชรนะครับเดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมผ่านในส่วนของผลิต Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดได้ช่องได้เช่นกันโอเคผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป รับชมกันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โปเกมอนเทพนะครับ ตัวไหนที่ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มกาชาให้มันเปลืองเพชรปกติแล้วเนี่ยโปเกมอนเทพเนี่ยมันจะมาในกิจกรรมสุ่ม10 ครั้งในทุกๆวันเนี่ยมันจะมีการรีทุกๆตัวอยู่แล้วนะฮะซึ่งโปเกมอนระดับมหากาพย์ขึ้นไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมมีตัวอะไรบ้างนะก็เป็น10ตัวเลยนะครับผมบอกกันเลยว่าไม่ต้องสุ่มนะ เปลืองนะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันที่ ตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ตัวแรกเนี่ยนะครับ ก็คือนี่เลย เจ้าลาติอาสนะฮะผม มังกรลาติอาสสีแดงตัวนี้นะฮะเราไม่ต้องไปสุ่มกาชาก็ได้นะครับปกติมันสุ่มกาชาเนี่ยมันจะกดอยู่ที่8รอบนะ8รอบเนี่ยจะได้160เศษนะครับเพื่อจะมาเรียกมันนะครับในเศษชิปใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปเสียเพชรเป็นหมื่นๆเพื่อสุ่มมันนะครับผมมันมีจับอยู่ในเขตจับนั่นเองนะฮะผมให้คู่กันเลยนะครับลาติออสลาติอาร์ตนะครับลาติออสก็เหมือนกันนะครับมังกรพลังจิตสีฟ้าเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไปสุ่มกาชาเหมือนกันไม่ต้องเอาเพชรไปสุ่มนะก็มันมีจับในเขตจับอยู่แล้วนะฮะถามว่ามันมีจับยังไงอะนะฮะไปดูนะครับ มันอยู่ใน จับโปเกมอนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยมันอยู่ในเขตจับนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคมีคิวเลมกับเลจีไอให้จับด้วยตอนนี้ ผมจะพาไปดูตรงนี้กลยุทธ์นะฮะมันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะในเขตตรงนี้นะฮะ นี่ผมพาไปดูนี่ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับในหมอกทึบป่ะถ้าจะไม่ผิดนี่ครับไปหาจับได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็น ตัว นี้ละกันนะครับ ไหน นี่ครับนกวายนะอีเวทอลนะครับอีเวทอลเนี่ยมันมีจับในเขตจับเนาะ ก็สามารถไปหาจับในเขตจับได้ซึ่งตัวเนี้ยนะครับถามว่า เก่งไหมก็เก่งระดับหนึ่งนะแต่ไม่ต้องไปสุ่มกาชานะมันเปลืองเพชรมีจับในเขตจับเนาะก็เอาไปลงทีมมืดได้ตัวนี้สามารถทำลาย skill ได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีร่าง master ร่าง resonance ครบเลยถือว่าค่อนข้างเก่งตัวนี้ เป็นตัวฟรีที่เก่งแล้วก็ไม่ต้องไปสุ่มกาชานะเปลืองนะฮะตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็น ดาร์กไลนะฮะผมหาก่อน เป็นโปเกมอนความมืดความมืดความมืด นี่ครับเรา search ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ครับดาร์กไลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องไปสุ่มกาชานะตัวนี้ครับดาร์กไลเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปสุ่มกาชานะครับการันตีเทพถ้ากิจกรรมมาไม่ต้องไปสุ่มนะ มันจะได้เศษชิปนะครับตอนที่เราไปลงโปเกมอนวุ่นวายเราจะได้ฟรีอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะฮะตัวนี้ครับก็สามารถเอาไปลงทีมความมืดได้แล้วก็มีการทำลาย skill ได้มีร่าง master ด้วยนะครับผมตัวนี้ถือว่าใช้ได้ นะครับ โปเกมอนตัวถัดไปนะครับผม ที่ไม่ต้องเอาเพชรไปสุ่มกาชาครับก็คือตัวนี้ นะครับ ไลโคนะฮะไลโคเนี่ยนะครับไม่ต้องไปสุ่มนะเพราะว่าปกติไลโคจะมีสุ่มกาชาการันตีเทพด้วยแต่ว่าไลโคเนี่ยสามารถ หาได้ฟรีนะครับจากร้านสหพันธ์นะครับ นี่นะครับนี่เลยนะครับไลโคใช้ 20,000 แต้มนะครับก็แลกไลโคมาใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปสุ่มเพชรนะเปลืองนะครับผม ก็ตัวถัดไปนะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะฮะโปเกมอนมแมลงนะครับผมแมลงนะครับโอเคหลายคนน่าจะอ๋อแล้วแหละนะครับก็คือ เจ้ามัชชีบูนนะฮะนี่ตัวนี้เลยบัสโวหรือมัชชีบูนตัวนี้ครับมีสุ่มกาชาการันตีเทพด้วยแต่ไม่ต้องสุ่มนะ ทำไมถึงไม่ต้องสุ่มนะครับเพราะว่า นะครับ แม่งออกการันตีเทพโคตรบ่อยนะครับผมจริงๆนะครับ คือออกบ่อยมากๆนะฮะเพราะตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าถามว่าความเก่งของมันเนี่ยมันอยู่ในระดับ กลางๆถึงต่ำนะไม่ได้แบบเก่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นมันไม่ใช่ตัวที่โปเกมอนที่เขาเทรนเนอร์เขานิยมใช้งานกันแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องเอาเพชรไป ถล่มไปจงไปสุ่มมันหรอกนะครับมัน เปลืองเพชรอะนะครับมันต้องสุ่มตั้ง8รอบนะกว่าจะได้เศษชิปครบถูกไหมฮะเราเสียเพชรเป็นหลายหมื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเปลืองนะครับเดี๋ยวสุ่มกาชาก็ออกครับการันตีเทพออกบ่อยเหลือเกินนะตัวนี้ ตัวถัดไปนะครับผมที่ไม่ต้องไปสุ่มกาชาการันตีเทพครับก็คือนี่เลยครับมหาเทพแชมินกันนะครับตัวนี้ครับคือไม่ต้องไปเสียเพชรสุ่มนะฮะไม่ต้องเสียเพชรสุ่มค่อนข้างเปลืองนะตัวนี้ครับหาได้ง่ายๆเลยก็คือสุ่มกาชาการันตีเทพคือเจอบ่อยจริงๆนะครับแม่งออกโคตรบ่อยเลยแชมินนะฮะก็ ผมบอกเลยว่าใครที่รี ID เนี่ยเจอแชมินโคตรบ่อยนะฮะผมตัวนี้ ก็แชมินนะอีกตัวหนึ่งนะครับผมต่อมานะครับโปเกมอนที่นะครับไม่ต้อง ไปเอาเพชรไปสุ่มให้มันสิ้นเปลืองนะฮะ นั่นก็คือธาตุ normal ครับ มันก็คือเลจิกิกัสนะฮะเลจิกิกัสนี่ก็ออกการันตีเทพบ่อยเหมือนกันนะฮะ เล่น 2 ID เจอตัวหนึ่ง ID หนึ่งก็เจอตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือมีตลอดแถมบางคนสุ่มซ้ำอีกต่างหาก นะตัวนี้นะครับผม ต่อมานะครับโปเกมอนที่ไม่ต้องสุ่มกาชาการันตีเทพครับมันอยู่ท่าต่อสู้ ผมบอกคู่กันเลยละกันมันคือโคบาเลออนกับวริซิออน2ตัวนี้นะฮะออกกาชาการันตีเทพบ่อยมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ต้องไปสุ่มให้มันเปลืองนะและประเด็นคืออะไรว่ามันก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนอกจากความถึกเท่านั้นนะฮะตีก็ไม่ค่อยแรงนะฮะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าได้มาทำอะไรครับก็เก็บไว้แหละนะฮะหรือเอาไปวิจัยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ โปเกมอนที่นะครับไม่ต้องไปสุ่มกาชาการันตีเทพให้มันเปลืองฮะ ย้อนกลับไปที่ทีมพืชอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือคาตาน่านะฮะผมบอกเลยคาตาน่าเนี่ยครับออกกาชาการันตีเทพก็บ่อยนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะมันสามารถหาจับได้ในเขตจับด้วยนะครับผม อยู่ในสภาพอากาศ เดี๋ยวก่อนนะพาไปดูนะครับอยู่ในสภาพอากาศไหนหวา ทั้งล่างสุดเลย นะครับ เดี๋ยวเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะผมจะไล่ให้ดูเลยแล้วกันวันนี้จบๆนี่ครับอยู่สภาพอากาศนี้นะสภาพอากาศอะไรเอ่ยฝนตกหนักนะก็จะเจอเจ้าคาตาน่านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของโปเกมอนที่ผม พูดถึงไปก็มีอยู่ราวๆ11 ตัวได้นะ11 ตัวที่ผมพูดไปเนี่ยในคลิปเนี่ยก็คือนั่นแหละเป็นโปเกมอนที่ระดับมหากาพย์ขึ้นไปก็คือเป็นโปเกมอนเทพแหละแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เอาเพชรไปสุ่มมันนะครับเพราะว่ามันมีหาได้ฟรีตามจุดต่างๆในเกมนี่แหละนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครพวกนี้ก็สามารถเอาไปประดับ ID ได้นะครับผมเอาไปเล่นได้บางตัวนะครับอย่างเช่นลาติออสลาติอาร์ตดาร์คไล อีเวทัลไลโคเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเล่นได้นะครับเป็นตัวหลักได้นะฮะส่วนตัวอื่นๆพวกมาชิบูนแชมินเลจิกัสโครอนพวกเนี้ยก็เป็นตัว แถมๆนะครับก็เอาไปประดับ ID หรือเอาไปวิจัยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโปเกมอนที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ไม่ต้องเอาเพชรไปสุ่มกิจกรรมให้มันเปลืองหรอกนะฮะเพราะว่ามันกดรอบนึงเนี่ยมันจะเสีย เพชรอยู่ที่ 2,488 เลยนะครับตีไป 2,500 แล้วกัน4 ครั้ง 10,000 ถูกไหมครับ4 ครั้ง 10,000 8 ครั้งก็ 20,000 แล้วนะฮะคือเพชรหมดไป 20,000 อ่ะแต่คุณได้โปเกมอนอะไรอ่ะที่มันหาฟรีได้เงี้ยคือไม่จำเป็นหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับโปเกมอน 11 ตัวที่ผมพูดถึงนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ